ไปทุกคน อ่ะสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนมากินข้าวน้ำปลาน้ำลุง ก็ว่าไปเนาะ ปิ้งตับไก่พ่อแม่พี่น้องตำหมูหุ่ง กินแรง
อ้าวเจ๊
เอ้ยมามาเข้ามาพ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวน้ำกันแซ่บๆแซ่บๆแซ่บๆห้อยหนึ่งฮ้อนๆเลย
ไว้กัน ห่อนโพดเขาก็ได้ เฮ็ดห่อนโพด
ปิ้นไปให้พด
เบิ่งเอาเฮ็ดเอง ได้ อ้าว
ตับก่อน
สบายดีด้วยจ้ะ สบายดีพี่น้อง สบายดีสวัสดีมากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อตำบักหุ่ง ปิ้งตับไก่ กินกับผักเด้อพี่น้องมามามา
ค่ะขอโทษหลายๆนั่งคือเก่าแล้วพ่อแม่พี่น้องเจ็บหัวเข่าคือเก่า
นั่งดุมบ่ได้ตู้นี่
ขอโทษหลายๆ
แต่ข่อยมักนั่งดุมนั่งตีขาตะมาอัด
เข้ากับเข้าฮ้อน
ได้ตำบักหุ่งกับพี่ตาแซ่บพี่น้อง
กับตำบักหุ่ง
เบิกตับไก่ปิ้งฮ้อนๆร้อนๆนั่นติ อู้เผ็ดตำบักหุ่งก็ได้เองเผ็ดเอง
กิน มันจังแซ่บเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เผ็ดเองเผ็ดเองใช่ละพามัน มันต้องจกเขาใส่ฟ้า
อืม
ห่อนโพดกับตำบักหุ่งกับเผ็ดพอแห้งเนาะ
อ๋อเนี่ยมันดี พอไม่อัดเนี่ยมันดี
กินบ่ได้กับพ่อแล้วเฮาก็ได้ เฮาก็กินได้ มันห่อน คนเผ็ด กินสมจะกินสมนั่นนี่ มาพี่น้องมา แซ่บๆน้ำกัน ผักหอมเปรย์ งามงาม ซื้อมา ทหารเขายำบ่มีสวนยามนี่ก็ซื้อเขาดอกบัดนี้ ยามแดงก็ได้เก็บของเจ้าของ
ยำแล้วหมูซื้อเนาะ
เอาเจ็ดปลูกได้หลายอยู่ปีนี้ผักหอมเปรย์เขามากิน มากินกับสม เวลาเฮ็ดก้อยก็แซ่บ กินน้ำล่ะ
อืม
อืม ตำบักหุ่งกับผักกระดำปี ปิ้งตับไก่ฮ้อนๆ
วันนี้มาค่ำคุณแม่พี่น้อง รถอุบัติเหตุ
ติดตามในคลิปเด้อพี่น้องกายลงสนุกให้เบิ่งนะ ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ลงแล้วเดินชะโนก็เลย ชะโนตกได้มื้อนี้นะ ความออกมาดูชะโนบอบบบบบเต็มอยู่
โอ้ยรถติดขัดเนาะ เรียนแถวเป็นสาย
มีปัญหา พวกนั้น นี่คือเจ้าขับรถบ่ค่อยเก่งนะกับมันบ่แม่นชะโนบ่เคยกะขับชะโนก็จะเป็นแนวนั้นน่ะ โดนในคำสาครับบ่ได้เพราะเวียมันปิเนี่ย ก็จะบ่ทันรู้ขับรถปานใด
อืม
บ่ทันเก่ง พวกชาวอเมริกา เขาหากันมาห้าหกเดือน สีแดงคือยังบ่มีชะโนบ่ได้
ไม่ มันไม่ได้คือนั่นได้ ก็ต้องค่อยไปบัดเลี้ยวก็ต้องค่อยเลี้ยว
มันเอาเบรกบ่อยู่มันดันก้นเขาแล้วนะ จะมีลายเซ็นหรือบ่
ครับ มีรอยเส้นติดคุกเนาะ
เพราะว่าลายเซ็นมันยังยากอยู่
กินส้มยำค่ำบ่แม่พี่น้องตำหุ่ง
มักกินเด้ เฮิงนะบ่ได้กิน กินกับข้าว ข้าวก็กินยาก แซ่บพี่น้อง
งานเร่งขึ้นอย่างหนักเลยเดี๋ยวนี้ เกาบุทิตเนาะ
อือฮึ เพราะว่าตำแหน่งเขาละเจ็ด <laughs> ตัวแน่งน่ะเจ็ดจังเนาะ อืม ผู้บ่อยากได้ก็มี
อืมแซ่บๆพ่อแม่พี่น้องอืมกินกับตับไก่ร้อน
จำน้ำมันนำจะแซ่บจำน้ำตำบักหุ่ง
ๆอืม
แซ่บ
กินส้มนี่มันโอ้ยต่ำเสียวเนาะกินยำฮ้อนเนาะแซ่บเนาะ
นี่ก็แซ่บบ่เลือกที่หรอกยามนั้นก็แซ่บตรงนี้คือบ่กินผักบ่มักบ่
บ่อยาก
เอาไปเฮ็ดก้อยกุ้งกิน
อืม
บ่เป็นหยังปานนี้บ่
นี่นะตับไก่ละ
อืม
อืมตับไก่กับแจ่วเลยก็
เฮ็ดยาวโพดเลยมันเอาโดเห็นบ่มันแก่ยาวอยู่ดินลากออก
อืมสโนยังลงอยู่นะ
อืมเข้ามาฮอดมื้ออื่นเหมือนกันมีแดดบ่มื้ออื่น
อืมมันไม่แดดไม่ฝน
แห้งหนาวน่ะหายดีมีลมมานำแห้งคักเด้อ
อืม ยังอันตรายสุดยอดแล้ว
แต่ก็นอนบ่หนาวหรอกใส่เสื้อหนาๆเจ้าก็เอาเสื้อก็พอกระลางเจ้านี่ใส่เสื้อบื้นบ่อยาก
ຢູ່ບ້ານເຮົາກິນຕັບໄກ່ ໂອ້ຍ ດີໃຈ
อันเดียวก็ยังไม่อิ่มเลยนะ
ແຊບ
ปั่นกันจักร้อยคนว่ะไก่ไก่ตัวหนึ่งมันจะมีร้ายไปได้ตับอ่ะนี่เลยพวกหนึ่งนั่นน่ะนี่แหละตัวหนึ่งนั่นเนี่ย
<coughs> อยู่เมืองนอกกินจนอิ่ม
อันนี้จักร้อยตัวเด้อนะอยู่นะกินน้ำตู้อะ
อืม
กินได้บ่
อิ่มเออ <coughs> เอาอีกจะคำก่อน
เอ้า
<laughs>
เอาละ
มันมันมันกินตับไก่ดิ
กินข้าวบ่ค่อยได้หลายดอกหาตัวเองก่อนจากคนเชฟอ่ะตอนทำมาใหม่ไปซื้อตีนไก่อเมริกาแซว <laughs> เฮาอีหมูเขาแซวกินตีนบ่ก็ว่า <laughs> เอาถามมันมันเรียกกินทางหลังเอาว่ามึงอยากบ่เจ้าของว่า <laughs> มึงกินบ่เจ้าของว่าตีนนี่ถามมันโน่นน่ะไปโรงพยาบาลแหละอยู่ถ้วยไอ้ไอ้ว่าว่ามันน่ะอยู่ถ้วยได้สิ yummy ไอ้ไอ้ว่าเฮาก็ว่าสิล่ะ yummy I don't think so มันว่า Yeah, I'm sure เอากันจนไปฮอดคัดเชียร์มันได้บอกกัน <laughs> คัดเชียร์ก็ว่าข้อยบ่เคยกินมาซั่นดอกเรื่องว่าแซ่บได้ป่ะมื้อหน้ามาอันขายก็แพงบ่แพงวันนี้อเมริกาก็กินไป
เนาะก็คืออยู่ในนี้แหละ
เขาเสียปีกเขาเสียปีกอันเรือนพาดีนะ
อืม อืม
ว่าเขากินบ่ซ่านนะพวกมาซื้อซื้อกินน่ะตีนไก่แพงบ่แพงวันนี้นะตะกี้อัน
เดี๋ยวนี้หกเจ็ดดอลเลยเดี๋ยวนี้
เออตะกี้อันดอนหนึ่งก็ยังบ่มีไผซื้อเดี๋ยวนี้ป้าโตห้าดอนหกดอนบ่แต่หนึ่งนะ
แต่ก่อนดอลหนึ่งขึ้นมาสองดอลเดี๋ยวขึ้นสี่ห้าดอล
คนกินหลาย
อืม
<laughs> ก็คืออันไปซื้อไส้งัวในตลาดเด้อเจ้าของเห็นคนต่างชาติกิน
อืม เบิดเดี๋ยวนี้หมูเอาบอมมาขาย
คนต่างชาติเฮาก็บ่ได้เว้าให้เขาดอกเฮาก็บ่ฮู้ว่าเขาว่าฮู้จักภาษาตัวเองเนาะจักเป็นคนหยังน่ะ เอ้ามันก็สแตกคือกันนะ <laughs> What มันว่า มันก็งอกหน้ามันใส่เจ้าของ เจ้าของก็ no I say something เฮาก็เลยว่าซั่น ที่เป็นมันหูภาษาลาวเนาะ
อืม
What มันว่า <laughs> เขาก็เลยเขาก็เลย no I say something เขาก็เลยว่าซั่นเนาะบ่อยากว่าว่าเขา เขานึกว่ามันบ่ฮู้ภาษาลาว จักพม่าจักไผแล้วบ่ฮู้ละ
คือสิเป็นคนพม่าบ่หรือคนเวียดบ่
<laughs> มันแหละภาษาลาวนะ
อืมมันได้ภาษาลาว
ตัวเองก็ไปซื้อใส่ มันก็สิไปซื้อใส่โอ้มันก็สแตกคือกันเนาะเจ้าของ
อืม
โอ้โดนบ่กินนะ
<laughs>
เออแล้วก็หัวบ่เด้อมันว่า what นั่นนะมันก็ภาษาอังกฤษ
มันก็บ่ได้ว่าหยังมันก็หัวมัน
มันก็หัวมันก็บ่ได้ว่าหยังดอกมันก็
อืม
มันก็เงือกหัว เข้าไปมันก็สแตกคือกันมันก็เงือกหัว what บอก what พร้อมอีกเขาก็ได้ฆ่ามันบอกว่ามันยันโอ้มันหูตัวนี้วะ เลยก็อายมันป๊บนี้นะ บ่เอาใจ อายได้เลยบอกไปตัวติดเลยบ่ฮู้ว่าเขาบอกภาษาลาวเป็นเนาะ
มันก็เอาหนึ่งบ่
อืม ไส้งัว เดี๋ยวนี้บ่มีขายเดี๋ยวนี้ไส้งัวเขาบ่ขายตลาดนะ
โอ้ยกินอิ่มแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแฮงเด้
เขาบ่ขายตลาดนะพี่น้องเอ้ยไส้งัวเนาะเฮ้ยเนาะ
อสุขุสุขคน อืม
บ่มีนะเขาบ่ขายจะเดิน inspector เขาตรวจแต่มันบ่ผ่านนะเขาเอาเขาออก
ไปทางใดมาทางใดขับรถขับล่างระวังเด้อพ่อแม่พี่น้อง
โอเคพี่น้อง
ระวัดระวัง
อืม อยู่ดีมีแห้งพี่น้อง
ยามหนาวก็โอเคอยู่ดีมีแฮงบ๊ายบาย
Good night.